เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยสำหรับตัวละคร Legend ที่ผมบอกว่าเฮ้ยปีนี้แม่งคุ้มนะทั้งหมดผมให้ 2 ตัวเท่านั้นเองนะสำหรับปีนี้นะแค่ 2 ตัว แล้วก็อันนี้เรียกว่าเป็นตัวละครที่เห็นณตอนนี้ แต่ยังไม่ใช่แบบช่วงสิ้นปี เพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ โดยผมจะพูดเป็นแบบเช่นโล่ตัวนี้ วิ่งตัวนี้หมัดตัวนี้เท่านั้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอชี้เป้าเลยถ้าวิ่งอ่ะผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว ดังนั้นขออุบไว้ก่อนเอาเป็นหมัดก่อนดีกว่าหมัดก่อนเฮ้ยทำไมทำตอนนี้วะเพราะว่ามันมาแล้วครับก็คือในส่วนของตัวละครบุ๊กนั่นเองครับหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่ครับปีนี้คุ้มที่สุดผมบอกว่าแค่ในปีนี้นะถ้าปีที่แล้วเนี่ยจาบาบูโน่อันนี้เราไม่มีอะไรต้องพูดกันเนาะแต่ปีนี้ผมให้บุ๊กเลยเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวบุ๊กไม่ใช่ไหมอิจิไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าบุ๊กเลยทำไมล่ะก็เพราะว่าบุ๊กอ่ะเอางี้บุ๊กเล่นไม่ได้ก็ต่อเมื่อไหร่ใช่ไหม เช่นอย่างเป็น patch meta ลบสถานะซึ่ง patch นั้นจะมาได้เนี่ยจะต้องเป็น patch ที่มีสถานะเยอะๆมากๆครับแล้วทีนี้ถ้าเรามาดูครับสถานะตรงไหน ไม่มี มันตรงไหนเราเอาก็มันไม่มีไงใช่ครับพอมันไม่มีมันเลยยาวครับขั้นต่ำอ่ะถึงต้นปีแน่แล้วถามว่าต้นปีอ่ะพอไอตัวใหม่ๆอ่ะมันไม่ใช่สถานะแล้วถามว่าอย่างซัตเทิล สถานะเหรอดูยังไงก็ไม่มันน่าจะเป็นโล่ที่แบบอยู่ทงกับสถานะอยู่แล้วหรืออาจจะใส่สถานะคนอื่นด้วยซ้ำแค่นั้นเลยใส่สถานะคนอื่นแน่ๆแต่สามารถมี skill ที่ฆ่ากันและกันได้อาจจะเหมือนกับตัวแชงก็ได้เลือดเหลือต่ำกว่า 30% บังคับตายเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเป็นไปได้แต่ถามว่าบุ๊กมันบุ๊กกับโล่ไหมล่ะมันก็คงไม่เหมือนกันผมเลยมองว่าเนี่ยแหละปีนี้คือบุ๊กเลยเพราะว่าไอ้รอบล่าสุดตอนนี้มันไม่ใช่ตัวสถานะแต่อย่างใดเลยหมายความว่าตอนต้นปีมันจะเป็นได้ก็ ในกรณีที่เป็นตัวละครสถานะมานี่คือต้นปีนะเราพูดถึงต้นปีแล้วนะตัวสถานะมาเว้ยแล้วตัวที่ล้างสถานะอาจจะกลางปีหรือไม่หรืออาจจะเป็นตัวสุดท้ายของต้นปีก็ได้แล้วเราถามว่าเฮ้ยต้นปีอย่างปีเนี้ยคิดว่าเป็นตัวอะไรผมมองว่าไฮไลท์อ่ะหนวดดำแน่แล้วหนวดดำน่าจะเป็นโล่ อะไรนะ โล่ดำตัวที่2ส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะหรืออาจจะมาตัวที่3ก็ได้แต่มาแน่ ดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจเลยว่ายังไงมันก็ไม่ใช่สถานะเว้ยพอไม่ใช่สถานะแล้วบุ๊กอะเลื่อนเหลือ1ตลอดเวลาเอาคิดดูแล้วกัน1หรือ1ตลอดเวลา2ตีไม่สนพลังเดฟ3มันเรียกว่าไงนะไอสถานะของมันอ่ะมันไม่มีแบบเพิ่มพารามิเตอร์ถ้าเป็นสถานะที่มีเพิ่มพารามิเตอร์โอเคอาจจะโดนหลายตัวลบเลยมันมีไฮไลท์3อย่างผมเลยมองว่าเล่นได้ยาวครับและไฮไลท์ที่4ครับไอ skill ที่1ของมันนั่นแหละก็คือจิ้มปุ๊บแม่งตี gather 100คือมันไม่ได้เฉพาะนะเฉพาะเช่น สมมุติว่า skill 1ปุ้งจะตีแรงแค่กับเฉพาะกลุ่ม กองทัพเรือนะคณะปฏิวัตินะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงไงมันเฉพาะ getter เลยอะแล้วแม่งเป็นหมัดด้วย มันเลยเล่นได้ยาวส่วนตัวผมเลยมองว่าให้บุ๊กเลยส่วนเปลี่ยนสีอ่ะไม่ต้องพูดคืออย่างวันแรกที่มันมี teaser มาถามว่าเปลี่ยนสีผมเห็นแต่ผมไม่สนใจไงผมสนแค่ว่าเลือดมึงเด้งเมื่อไหร่กี่โมงเพราะถ้าเลือดคือสายหมัดผมส่วนใหญ่จะให้นิยามเนาะถ้าสายหมัดเลือดเด้งไม่ดีมันจะอยู่ได้ไม่นานโอเคแต่ตัวนี้มันมาแปลกกับเพื่อนตรงที่ว่ามีสถานะคือแม่งไม่ตายเลยกราฟก็ฆ่าไม่ได้อะอย่างกราฟเนี่ยมีคนบอกผมมาแล้วซึ่งผมก็ขอบคุณมากๆนะข้อมูลมีอะไรผิดพลาดก็ แชร์กันได้เนาะ อย่างกราฟเนี่ยมันไอพวกแบบเลือดเด้งอ่ะเลือดเด้งอ่ะคือตายเลย แต่บุ๊กมันไม่ใช่เลือดเด้งมันคนละเรื่องดังนั้นเนี่ยมันโดน skill มันเลยไม่ตายแต่ว่าคิสรุโอเคดังนั้นบุ๊กเจอกราฟบวกเลยตราบใดก็ตามที่คุณมีสถานะแล้วกราฟไม่มีลบล้างสถานะด้วยเห็นปะเห็นปะนี่ไม่เก่งเหรอโคตรเก่งเลยนิกะก็เล่นได้ไอโบก็เล่นได้ยกเว้นคุซันนะแต่ถ้าคุซันเล่นหมัดเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณมีจังหวะในการบวกได้เรียกว่ามันเป็นสายกลางแล้วกันมันมาแบบกลางๆเลยอ่ะมันไม่ได้มาแล้วสบายเหมือนกับนิกะมันไม่ได้มาแล้วสบายก็คือกลางๆมันก็เลยจะเล่นได้ยาวครับอันนี้คือตัวแรกให้เลยบุ๊ก ตัวที่2ครับหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนิจิยังไงก็ต้องให้ครับเพราะว่าสายเรียกว่าสายโล่นะวิ่งอ่ะส่วนใหญ่ผมจะตรรกะของผมก็คือว่าจะเป็นวิ่งที่ดึงธงโล่ได้หรือไม่ใน meta นั้นซึ่งนิกะทำไม่ได้แต่มันป่วนได้แล้วมันโดดว้าไปนู่นนี่นั่นใช่มันป่วนผมเลยยกให้และมันสามารถเป็นสายวิ่งที่ฆ่าหมัดได้และนิกะคือสายวิ่งแนวมันแนวผสมผสานแล้ว <laughs> คือมันไม่มีแนวแบบคือนิกะมันค่อนข้างที่จะผสมอะเนาะโอเคแล้วอย่างนิจิล่ะคือมันวิ่งคือวิ่งจริงๆอ่ะแล้วแบบเป็นวิ่งที่ดึงธงได้หมดเลยอ่ะ ชัดไหมเซเฟอร์คูซันน้องงูตัวไหนมารับมือไม่ได้บ้างอ่ะถ้าได้หมดก็คือจบแค่นั้นถ้าเกมไหนเข้าไปแล้วนิกะเราเยอะใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีคิสรุโอ้โหเจอกับนิกะแม่งดึงธงยับเลยมันก็เลยเป็นอีกตัวนึงแล้วผมมองว่าโล่ตัวหน้าการสถานะแม่งก็ไปต่ออีก <laughs> คือผมเลยบอกไอเทรดเนี่ยแม่งโคตรบ้าเลยแม่งมาคือตอนแรกเป็นตัวนอกสายตาผมมากเพราะว่าตอนที่มันมาเนี่ยช่วงคูซันผมแบบเฮ้ย สถานะแล้วคูซันมันกันพวกอะไรที่ยืนนิ่งๆอ่ะ มันไม่เป็นผลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่าเกมมันจะทำแบบเอาโอเคถ้ามึงนิ่งไม่โดนสถานะเอาชิวกูเด้งแทนนะแต่ถ้าโดนโอเคมึงก็ติดช็อตไปนะคือจะติดไม่ติดมึงก็ได้ประโยชน์อ่ะผมเลยแบบชิบหายเทรดเนี้ยโคตรดีเลยดีมากๆด้วยดีที่ไม่อยู่ในสายหมัด ยิ่งเทรดเนี้ยจะอยู่ในหมัดหรือโล่คือตัวไหนก็ตามเก่งหมดแต่นี่อย่างแล้วต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือ Legend นะครับไม่ใช่ EX ถ้า EX สุดกว่านี้ และน่าจะมาด้วยเทรดอย่างเงี้ยมาแน่ๆบอกเลยถ้ามีคือแบบ มึงต้องสุ่มอ่ะถ้ามีอะนะผมบอกเลยเพราะว่าเกมมันมีแค่2แบบ1สถานะ2ไม่สถานะอันดับ3ก็คือเอามาล้างอะไรอย่างเงี้ยคือไอเนี่ยแม่งกันหมดเลยอ่ะ มันไม่ดีตรงไหนอ่ะดีชิบหายเนี่ยก็เลยแบบคือบางคนบอกกีกี้แต่ผมบอกว่างานแข่งของญี่ปุ่นเป็นตัวที่ขาดไม่ได้อ่ะที่ญี่ปุ่นเขาจัดแข่งกันไปอ่ะแล้วก็จัด tier list ติดตลอดเวลานะของคนญี่ปุ่นแต่คนไทยแม่งไม่พูดกันเลยตัวนี้โคตรเก่งเลยแต่คนไทยเสือกไม่พูดกันผมก็ กูพลาดอะไรบอกว่าวะคือผมอ่านเทรดแล้วลองเล่นแล้วกูว่ามันได้จริงๆนะ <laughs> นี่มันได้นะตัวนี้มันได้ของจริงเลยคือ นั่นแหละคือมันได้ ก็คือได้อะโอเค2ตัว จบเท่านี้แหละตัวอื่นไม่มีเลย สายโล่ คืออย่างนี้สายโล่ผมมีติงไว้หน่อย เลโอคือที่ผมเข้าใจเนี่ยนิกะเวลาแปลงเป็นร่างคนยักษ์แล้วมันดึงธงอย่างสถานะของคุซันน่ะที่เป็นน้ำแข็งหาย ไอเนี่ยผมก็ว่าหายเหมือนกันแต่ถ้าไม่หายโอเคถือว่าเก่งแต่ผมว่าหายนะ เพราะว่าคุซันยังหายอ่ะอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้มีตัวแล้วเอาลงไปลองเล่นไงไอตัวน่ะมีแต่ยังไม่มีการ์ดไปลงเล่นไงถ้ามีอ่ะเดี๋ยวบอกให้แต่ถ้ามันกันนิกะได้โดยแบบเอ้ยใช้ skill ที่อะไรวะ skill ไอเนี่ย ไอผลอินุเนี่ย เฮ้ยถ้ากันได้ถือว่าดีถ้าได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่จากที่ดูเหมือนว่าไม่ได้นะพอนิกะแม่งเอาสถานะตรงๆหายเลยอ่ะขอแค่ได้ดึงอ่ะหายเลยเปลี่ยนเป็นโยโย่แทนนั่นแหละก็เลยมองว่าไม่น่าได้เนาะแต่ถึงได้มันก็ได้แค่แบบมันก็ไม่ได้สุดแบบบุ๊กหรือนิจิอะไรอย่างเงี้ย มันกันได้ดีระดับหนึ่งแหละถือว่าดีระดับหนึ่งแต่การที่ยื้อได้นานไม่นานแล้วมันเรียกว่ามันฆ่าไม่ได้อะปัญหามันคือตอนนี้คือมันแค่ยื้ออะแต่มันไม่ได้ฆ่าเขาอะมันคนละเรื่องนะแต่ถ้ามันมี damage แล้วสามารถฆ่าเขาได้เฮ้ยอันนี้โอเลยโอมากด้วยแต่มันไม่มีอะดูดิยังไงมันก็ไม่มีผมเลยแบบ ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายแล้วถามว่าโล่ปีนี้มีใครบ้างถ้า Legend คือไม่มีเลยตั้งแต่ต้นปีนะจนถึงตอนนี้ไม่มีแล้วหวังว่าน่าจะมาหวังว่านะอย่างตอนแรกริวคุกิวผมก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะอยู่ได้นานไหมแต่ผมก็คิดแหละว่ามันมีสถานะมาแล้วถ้าหากมันเป็นตัวละครที่เหมือนกับบูโน่ จบเลยคือโดนสถานะเลือดเด้งรัวๆเลย มันก็เลยไม่ได้ครับเห็นป่ะแต่นิจิรอดนะเพราะว่าแม่งมีไอ้นี่ขึ้นตลอดชิวอ่ะแต่มันต้องอยู่ในธงเขาด้วยนะแต่ถ้าไม่อยู่ก็อย่าดึงด้วยไม่งั้นตายเอาโอเคทีนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Legend ที่ผมมองว่าดีส่วนก่อนจบคลิปครับแถมให้นิดหน่อย เรียกว่าถ้า buff มาแล้วกันอ่ะถ้า buff นะอย่าให้ได้ buff ผมพูดงี้ต้องเป็นตัวที่มึง buff เมื่อไหร่นี่คือแบบ แม่งจะน่าเล่นชิบหายอ่ะแบบ คือตอนมันมายอมรับก่อนว่ามือสั่นแล้วแบบอยากได้มากโคตรอยากได้เลยลองเดาไหม <laughs> ชิริว คือแบบตอนมันมากูโคตรอยากได้เลยคืออยากกดสุ่มแบบจากใจเลยอะแต่พอไปลองเนี่ย คือเกรดมันอะมันดันเพิ่มแค่ skill ที่1ปัญหามันคือตรงนี้แทง1ทีเด้งแค่2หมายความว่าต้องแทง3รอบมันถึงจะได้3รอบคุณนับจาก cooldown อะตกประมาณ1นาทีต่อ1ตัวที่คุณจะสามารถใช้ skill ที่2เพื่อดับชีวิตอีกฝ่ายได้ มันมีปัญหาตรงนี้คือ1นาทีนะมึงเท่ากับเกมหนึ่งได้แค่3ตัว มึงบ้าแล้วคือมันนานไปส่วนถ้าแบบสมมติ skill 1เนี่ยใช้ได้แล้วถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่นสมมุติว่าเฮ้ย บังเอิญว่ากูหลบได้อะเด้งอีก1ได้ไหม ก็ยังดีหลบได้ก็ยังดีใช่ไหมหลบได้ปุ๊บโอเคล่องหนล่องเสร็จปุ๊บเกรดเพิ่มด้วย อะไรอย่างเงี้ยแต่หลบแล้วเกรดแม่งไม่เพิ่มมันเลยแบบ เสียดายเสียดายเสียดายมากแต่ขอให้อย่า buff แล้วกันเพราะถ้า buff ผมจะเชื่อว่ามันน่าจะมีต่ำๆก็คือหลบอ้าวทำไมหลบคิสรุก็ skill หลายธงใช่ไหมหลบโคตรง่ายเลยคุซันน่ะก็หลบง่ายใช่ไหมมันหลังๆมามันมีไอ้พวก trait อย่างเงี้ยเยอะครับมันทำให้ตัวละครเนี้ยแบบอยู่บ้านรอหลบแล้วโล่ตัวไหนฆ่าได้ยากรอแค่รอ ฆ่าอย่างเดียวเลยเนี่ยโคตรน่าเล่นเลยคือแบบ อย่าให้ได้ buff นะมึงเนี่ยคือแบบนะถ้าใครมีนะผมเชื่อว่าวันหนึ่ง buff แหละแต่คงไม่น่าใช่ปีหน้าด้วยแหละก็2ปีแล้ว <laughs> กว่าจะมามึงเอาชิริวกูมาแกงชัดๆโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าใครมีตัวละครไหนอะไรยังไงอยากเอาลงไปลองเล่นก็ลองได้เนาะส่วนถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะคอมเมนต์ที่ด้านล่างก็ได้ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกันเนาะเผื่อข้อมูลตรงไหนที่ผมผิดพลาดไปแล้วกันนะแต่ส่วนตัวผมว่ามีเท่านี้แหละตัวอื่นไม่น่ามีละปีนี้นะส่วนที่เหลือรอดูตัวใหม่แล้วค่อยว่ากันอีกทีเด้อ